เนี่ย
เพราะว่าเป็นเครื่อง
ที่อยู่ใกล้
นุ่งห่มประจำกายของพระภิกษุ และก็เป็นวินัย
รัตนะ ไม่ใช่รัตนโกสินทร์โอ้อยู่ใกล้รัตนโกสินทร์เพราะพญานาคจะอยู่ใกล้รัตน
บัญญัติไว้ ตอบแบบนี้เลยตอบว่าเพราะเป็นพระวินัยบัญญัติเอาไว้
โกสินทร์ พญานาคก็จะอยู่ที่ไหนนะตรงนั้นจะมีแร่ทองแร่เพชรแร่ทองแร่อัญมณีของมีค่ามนุษย์เราก็เกิดความโลภว่าถ้าบูชาพญานาคแล้วก็จะได้รับการตอบรับพญานาคก็คือได้หวย
เพราะเป็นพระวินัย บัญญัติเอาไว้ ให้พระภิกษุนุ่งห่มจีวร
ร่ำรวย ซื้อเบอร์ถูก
เท่านั้น
มีโชคมีลาภใช่ไหมคะอยากให้พญานาคช่วยดังนั้นมนุษย์จึงบูชาพญานาคเพื่อหวังให้พญานาคมาช่วยให้ตนเองร่ำรวยแค่นั้นเองนะคะแค่นั้นเองถ้าพญานาคไม่สามารถมาทำให้รวยได้เขาก็ไม่ไหว้พญานาคเป็นต้นนะคะดังนั้นมนุษย์จึง
ไม่สามารถใส่สกินเฮด ไม่สามารถใส่เกงยีน ไม่สามารถใส่บ็อกเซอร์ได้ อ่า อ่าตอบคำถามต่อไปลูก
มักเป็นผู้ร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตัวเองรวย
นะ เรามาค้นหาข้อมูล
หมดหรือยัง
สร้างตั้งแต่สองห้าห้าสองครับ
อ่า
ไหนไหนไหนพระพุทธลีลานะ พระพุทธลีลาสร้างเมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
อ่าใช่ใช่ใช่ เจอกันอีกรอบอย่าเจ็บอย่าจนให้รวยและสวยเสมอค่ะขอบคุณค่ะเปลี่ยน